ก้อยเดิกครับเดิกเดิกอีหลีดิเหลียวเห็นเนื้อเพิ่นเฮ้ย ก้อยเดิกก้อยเดิก อย่าเว้าแรงอย่าเว้าแรงคนสิได้ยิน ซอยจุซอยจุซอยจุ ลอกเลียนเขาเจ้าดอกว่าเห็นเขาเจ้ากินเนาะห่าเที่ยมีคนเบิ่งเราว่าซั้น เดี๋ยว
ซอยภาพเขียงเลยติ
แม่ บีครับบีขมๆ เพี้ยเพี้ยเพี้ย ยามมื้อเช้ามันนั่งเพี้ยสดๆ แจ่วแจ่วแจ่ว
กาแฟก็เย็นแล้ว <laughs> ก็มาฮอดสิ
มันหอมมันหอม
เอาเมียไปเบิ่งปฏิทินโอ้ยมันวันพระบ่เด้อมื้ออื่นวะ
<laughs> มันผ่าหัวตะพานมาจากมือ
ผ่านจะผ่านมาสองมื้อนี้
บ่เพราะว่า
แม่น
เนี่ยคือจั่งเราลักอยู่ลักกินน่ะมันจั่งแซ่บ
มันคือเป็นบุญซั่นเด้ ว่าเพิ่นเฮ็ดแต่วันศีล
บ่ท่วมปานใดดิ
แจ่วแจ่วแจ่ว
บ้านเฮาก็บ่ท่วมมันติฮะ
อืม
สุดท้ายเด้นี่ไอ้
เนื้อสดๆเลยเดะครับ
ของเพิ่นวัดธรรมิทักษ์
สดๆเลยครับ
สุดท้ายหมู่เพิ่น
เสือ อันนี้เขาเอิ้นเนื้อเสือนะครับคันเนื้อเสือนี่เราสังเกตมันสิมีติดมันนะครับเนี่ย ติดมันหน่อย แจ่ว ซิมเบิ่งแจ่วครับ
ก้อยเดิกอีหลีได้ไต้ไฟกินค่ะก้อยเดิก
อืม เที่ยงคำแรกแหกหมานขอเบิ่งอันนี้หน่อยเด้อครับนี่ นี่ อิหยังก่อเสือครับเสือคำแรกแหกหมานเด้อ โอ้ขี้มูก
แซ่บหลาย
คำแรกแหกหมาน <coughs> อืม อืม นอนอยู่หั้นผู้ใดฟ้าวลุกเด้อ อืม อืม เอาแค่นี้เด้อครับเพิ่นสิกินเบิดก่อนผม
อืม